สำหรับคลิปนี้ปี่น้อยจะแก๋งหน่อส้ม แก๋งหน่อส้มใส่ป๋าเล็กป๋าน้อย ใส่อี่เหนี่ยวบ้านเฮาเนาะครับเนาะ หน่อส้มก็ได้มาจากตี้ว่าเปิ้นแป๋งแก๊บขวดไว้เนาะครับเนาะ เอาหน่อส้มมาต้มก่อนครับ ต้มถ้าไว้นี่ เดี๋ยวไปต๋ำน้ำพริกกั๋นครับ ต้มเมินๆ แก๋งเมินๆ อันมันจะหืนเนาะครับเนาะ หน่อส้ม อันนี้ปี่น้อยได้ป๋าเล็กป๋าน้อย พวกอี่เหนี่ยวอะหยังบ้านนอกบ้านนอกเฮามาเนาะครับเนาะ ญาติปี้น้องเปิ้นซ่อนเปิ้นหยังเก็บใส่ตู้ไว้หื้อครับ มีกุ้งฝอยเนี่ยครับ ป๋าเล็กป๋าน้อยเนาะครับเนาะ วันนี้ปี่น้อยจะแก๋งหน่อส้มหน่อขวบหื้อผ่อนะครับเนาะ ผ่อเครื่องมันครับ พริกสดนะครับเนาะ จะใจ๊พริกแดงก็ได้ พริกจินดาก็ได้ กระเทียม หอมแดง กะปิ ขมิ้น จะไคร้ น้ำฮ้า ปี่น้อยมีของปี่น้อยอยู่แล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวมาต๋ำกั๋นครับ ขาดบ่ได้ก็ตี้เตรียมไว้ก็ใบก้อมก่อเมืองครับ มาเริ่มเยียะเริ่มทำกั๋นเลยครับ ต๋ำหื้อละเอียดเลยครับ ต๋ำหื้อละเอียดเลย เอาน้ำพริกตี้เฮาต๋ำแล้วใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลย น้ำปลาร้า เอาใส่น้ำฮ้าไปตวยครับ ป๋าเล็กป๋าน้อยตี้เฮาเตรียมไว้ใส่ไปเลย อันนี้เป๋นเมนูเมืองๆ บ้านนอก บ้านนอก บ้านนอกบ้านนาเฮา บ้านต้งบ้านสวนเฮาเนาะครับเนาะ เยียะไฮ่เยียะนา สมัยนั้น โอ้ ไปซ่อนไปตักหัวป๋าก๋างต้ง ม่วนใบ้ม่วนบอด ก็จะได้ป๋าเล็กป๋าน้อยจะเยียะเนาะครับเนาะ ซ่อนป๋าขี้ทงขี้ไถ สมัยนี้เริ่มหาผ่อได้ยากแล้วเนาะครับเนาะ นะครับ มาปรุงรสไปตวยครับ ใส่ชูรสไปเหียหน้อย ใส่ผงปรุงรสไปเหียหน้อยครับ กุ้งก็ได้ใส่ อี่เหนี่ยวก็มี อันนี้ก็เป๋นแมงดา แมงดาเมียงเงี่ยงนะครับเนาะ ป๋าเล็กป๋าน้อย อี่เหนี่ยวก็มี กุ้งก็มี นะครับ ปล่อยอัดๆ ไว้นี่สักกำเนาะครับเนาะ เดี๋ยวก็เอาผักมาใส่ครับ ป๋าสุกแล้วครับ ป๋าน้อยเนาะ มันเป๋นป๋าน้อยนะครับเนาะ สุกเร็ว สุกง่ายนะครับ น้ำก็เริ่มจะแห้ง จิมผ่อแล้วบ่จืดบ่จางหยังก็ นี่ครับ ใบก้อมก่อเมืองบ้านเฮาครับ ใส่หลายๆ หอม ปี้น้อยลูกบ้านลูกจองเข้ามาเนาะครับเนาะ นะครับ ญาติปี้น้องเปิ้นสรรหาหื้อพ่อง ปะตลาดซื้ออุดหนุนแม่ค้าคนบ้านเฮาพ่องนะครับเนาะ นะครับ ก็เอ๊ะนะครับ แก๋งหน่อส้ม ถ้าได้หน่อส้มด่วนหน่อส้มใหม่ซ้ำเหมาะนะครับเนาะ นะครับ เหมาะขนาดปี้น้อง โอ้ อยากกิ๋นอย่างเมืองๆ แบบนี้ครับ ร้านปี่น้อย ยินดีต้อนรับนะครับ ร้านอาหารเหนือบ้านคนเมือง สาขาอำเภอสัตหีบ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ อยากกิ๋นอย่างเมืองๆ เมนูอาหารเหนือ ปี้น้อยมี 50-60 เมนูเนาะครับเนาะ เมนูต๋ามธรรมชาติ ต๋ามฤดูกาลก็มีครับ ขอบคุณตี้ติดต๋ามครับ ขอบคุณตี้กดไลก์กดแชร์ครับ แล้วปะกั๋นตี้ร้าน สวัสดีครับ ปี้น้อยตักใส่ถ้วยใส่จานหื้อผ่อครับ แก๋งหน่อส้มเมียงๆ ครับ ดู นั่น โอ้ย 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 โจ๊ะเนาะ เนาะ ปี้น้องครับ มันสุดยอดเมนูกับข้าวเมียงๆ เฮาเนาะครับเนาะ นะครับ ปี้น้อยเอาหื้อผ่อครับ โถ่ โถ่ โถ่